อันนี้ก็นับของเขา
เออ หก หก หกแล้วเว้ย อันรวมหก เอา เจ็ด
<laughs> อะไรดอกของเมืองช้างนะ
เจ็ด
คนลงงง
แปด
นับเมืองช้าง
เก้า
เออ คนลงอะงงแม่
10 11
กราบขอบพระคุณคุณแม่ดวงแขเมตตาแจกหญ้า60
10
มัดให้ช้างหน้าร้านนะคะ
2
สาธุบุญกับคุณแม่ดวงแขด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋า
2 แล้วนะ 2 แล้ว 13
กราบขอบพระคุณค่ะ
13
เขาลงยาวเบิ่งอย่างนั้น
14 5 เอออยู่ไว้ในวันพระเนี่ย 16 11
53มันก็
21
25 มัด26 มัดกับเศษหนึ่ง26 มัด26 คู่ 20แล้วอีก6 คู่กับหนึ่ง
หกคู่กับ
ไปแล้วกันปลา
เอ๊ะนับคือทำไมวะ
กันปลาไปแล้ว กันปลาวิ่งไปบางทะลุแล้ว
3
ค่ะคุณแม่คะแนนคนลงยา100เดี๋ยวให้กันนับก่อนเดี๋ยวงง
4 4
14แล้ว
8
25 25 26ป้าตัง101ให้คนลง26กับอีก1 มัด
26กับ1มัด 1มัด
1 มัด1 มัด
1มัด
เอาป้าเอาตัง101ให้ ขอคุณแม่ดวงแข ตังในกระเป๋าแล้วแหละ หยิบเอามีไหมเห็น คะแนนลงย่างท่านไหนจะลงท่านไหนจะเมตตาเพิ่มนะคะ
แต่ที่ทางเงากองเหยื่อเงา
นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ดวงแขเมตตาคะแนนให้นะคะเปเล่ลงย่าแล้วก็เมตตาแจกย่า60 มัดนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ดวงแขนะคะขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ย่าของคุณแม่นั้นน่ะ ของคุณแม่ตั้ม12 มัด ให้เปเล่ ขอบพระคุณคุณแม่ตั้มนะคะเมตตาย่าให้เปเล่กับวายุเทวฤทธิ์นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ
เอ๊ะใจคือ
เมตตาผลไม้ให้โตโต้ออมสินด้วยนะคะ อันนี้บัวทองนะคะบัวทอง แบ่งกันคนละ7 มัดเศษก็ให้ปู่หน้าร้าน แบ่งกันคนละ7 มัด
6แล้ว
<laughs> น้ำหวานด้วย200คะแนนอาญาลูกไปเอาน้ำหวาน
เฮ้ยได้คนละจังหวัด
จ้าคุณแม่ตั้ม
7
คนละ7 มัดเศษให้ปู่กิน แล้วก็ลงอีก12 มัด น้ำหวานไปยืนลูกไป12ให้น้ำหวาน ท่านไหนจะเพิ่มนะคะคุณแม่ ป้าบัง ป้าบังกล้องหน่อยป้า ออกหน่อย เออ กราบขอบพระคุณคุณแม่ตั้มนะคะ เมตตาเพิ่มให้น้องน้ำหวานนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
คือสิกินหลายแล้วครับ
น้ำหวานสรุปดูได้ 19 กล่องใน 7 กล่องใหม่ 12 ลงยาง 12 มัดน้ำหวาน อ่ะ เคลียร์กล่องนี่ เออ อ่ะ อันนี้ของน้ำหวาน
อันนี้คนดี กันเกล้า
ของหนู ของหนูนั่นแหละ 12 มัด เออ อันนี้ของน้ำหวาน เออ
น้ำหวานเอาเจ็ดหรือยัง
น้ำหวานเป็น 19
แต่ยายเอาให้
น้ำหวานเก็บเอานี่
12 มัด ขอบพระคุณมากครับคุณแม่วัน
มีคุณแม่ดวงแข
ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เมตตาควาญช้างนะครับ ทางตรงนี้นะครับ ขอให้
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆ ปังๆ นะครับ
มาเถอะ ท่านไหนจะแจกหญ้านะคะ ได้กัน 7 มัดกับ 12 เป็น 19 มัดนะคะ
เอาออกเลยตัว
ออกแล้ว กระบังออกแล้ว
จ้า คนละ 7 มัดเสร็จก็ให้ปู่กิน เพิ่มเติมได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีนะคะ
นับจะเก็บดิ ตะปูเด้อ เนี่ยผิดพลาดมาแล้ว นับไปคนละเจ็ดคนเด้อ เดี๋ยวมันจะผิดพลาด มาโอ้
แล้วก็ว่าเมื่อกี้ลงไปแล้ว ทำไมลงอีก ป้า ก็ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ 12 เมื่อกี้
เออ 12 อ่ะ เจ็ดดิ
ก็เอาไปแล้ว แล้วอันนี้ลงทำไมอีก
มันของปูเป้
เอาของปูเป้ไป
อันนี้
ของเปเล่ไป
เอาไว้นี่แล้ว นี่ของโก้ยังไม่ลง
ยังไม่ลงเหรอ
เออ
ที่ใหญ่เนี่ย
<laughs>
ปูน
เออ
เออ แล้วก็ได้บุญมานา มานา เอ้า เช็คไม่ยอม เอา เออ ให้ก็ตะปูนแล้ว เอามาบุญได้ มานา มานา บุญได้ มานา เอาคุยไหม คุยไหม
มันเอาเบอร์ 18 19
19 แล้ว คุย
ค่ะ โก้ โก้ ขวัญ น้องโก้ มาค่ะ คุณแม่ป้าออน หญ้ายังเต็มรถนะคะ แม่จ๋าแจกได้นะคะ ตอนนี้ ยายเปิงได้เก้า ได้เจ็ดมัดเนาะ ปู่ก็ได้เจ็ด ท่านไหนจะเพิ่มเติมนะคะ ให้บ้านไหนช่องไหนเชือกไหนนะคะแม่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ไปกูละของมึงเลย ไปวะ
บ้านละ12มัดอีกจากคุณแม่ B2 นะคะ
ก็ได้
ทุกบ้านแล้วตรงเนี้ยเมื่อกี้กี่บ้านนะป้าแปดบ้านนะบ้านละ12มัด96มัดกราบขอบพระคุณคุณแม่ B2 นะคะ
เอาไล่ไปคน ละเจ้าเลย
เอาคนละ 12ลงก่อนจังอันนี้
คนละ 12
12
เออไอ้ 12 เออบัดนี้ลงเทือละคนเลย
แล้ว ก็เอาไป
ไล่เทือละคนเลย
นี่ของคุณแม่ B2 นะคะ
เออ
เออ
สี่
8 โอ้ย
กราบขอบพระคุณคุณแม่ B2 นะคะเมตตาแจกหญ้าอีกนะคะ
หก 11
บ้านละ12มัดนะคะ8บ้านนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ B2 นะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ
คือบ้าเขา
อย่าแต่นี่เพิ่นแน่มัน
มาค่ะคุณแม่พาออนบ้านละ60มัด จะได้หมด
โอ้ครบ
ระวังไฟช็อตเด้อนั้น
เอาไปหมดเลย เอาครบแล้วเอาไปเลยอย่าเพิ่ง
ไฟแรงสูงด้วยหรือเปล่า
ไปแรงต่ำแล้วก็บนช็อตเลย
ฮะ
วิ่งใต้กับกันบอยโอ้
อ๋อสายโทรศัพท์เหรอไม่รู้
สายไฟอยู่ข้างบน
บอก
เรียกก็บนช็อตเลยมันไฟสูง
ของยายเปิงได้ไปแล้วต่อไป
นี่
โยนอีก12มัดบุญเหลีย
สี่
เอาอย่ากวนเขา
เก้า
นั่น เดี๋ยวเขาก็จะงง
สี่10เป็นบ้ากันจบ
มาค่ะคุณแม่จ๋า
ไอเรียนจบม.3บัว
ยังไม่ครบ เดี๋ยว
ไหนก็12
ครบแล้วบ่
ครบแล้วก็ครบยกกันเล่นเฉยๆเอานี่
เขาว่ายังไม่ครบนะ
สอง สาม สี่
นั่นเหลือหนึ่งมันไม่ครบ
ห้า
เขาแกล้งกันหนึ่งนั่นเด็กขยนมาให้แล้วตรงขานั่นน่ะ เรียกจ้าแม่คุณแม่ฟาออนดูว่าแม่ย่ายังเต็มทนอยู่เลยแล้วทันโลกเขาป่วยด้วยนะวันนี้
12แซวให้เลย12
มาสัก120มัดค่ะแม่ ที่เหลือจะไปเล่แถวไหนดี คุณแม่พาออนอีก12มัดนะคะ8บ้าน
คะแนนลดเหลือนะครับ
เดี๋ยวคนลงยังงงอยู่ เดี๋ยวให้ติ๊บคนลงเดี๋ยวให้ติ๊บคนลง เดี๋ยวให้ติ๊บคนลง
ไอ้ตัวยาย
12 8เป็น96แม่ค้าหลังมา ตอนนี้กำลังแบบเรียกแม่ B1 ก่อนแม่ B1 แล้วก็ คุณแม่หาดตะลิด้วยนะ
หก
เรียกคุณแม่ทุกท่านเลย
ข้างหน้าได้นะครับ
เรียกเมตตาปู่ได้นะคะเมตตากล้วยให้ปู่ได้นะคะกล้วยสุก กล้วยสุกมากแล้วนะคะวันนี้
ชอบแบบ
แต่
กราบขอบพระคุณคุณแม่พระอ้าว
เดี๋ยว
เอาชุดนี้ก่อนเอาไอโก้ยังไม่ได้
เอาชุดแรกก่อนเอาให้หมดก่อน แมวแม่บีนั่นน่ะสิแม่บีช่วงนี้ คุณสาอยู่บ้านแม่ไม่กล้าขยับเลย
ยายเปิ้ม
คุณเหลือ
ของเจ้า
คนลงอะไรไม่รู้เลย
เป็นเหงาเลยนะคะ ควานจะยุมหัวกันแล้ว ควานงง แม่จ๋า คุณแม่นฤมลมาเด้อนะคะ ร่วมสมทบนะคะ บ้านละ 12 มัด <laughs> บ้านละ 12 มัดนะคะ มีอยู่ 8 บ้านนะคะ ตอนนี้ ฝากทันใจด้วยนะคะ แม่ติงลี่ยายแหลวบุญชู
ฮะนี่นะก็รอนี่ฮะ
ปูกินกล้วยปู
ฮะ ไปได้แล้วจ้างกี่หมอ
อันนี้12รอบใหม่เนาะ
เออ
12รอบใหม่แบบนี้
12รอบใหม่
12 รอบใหม่จากคุณแม่พาออนกันเกลาไปวางทะลุแล้วเมื่อกี้
12อีก
เอามาไปเอาของเจ้ามาก่อนนี่นะเอาลงมา
สอง สาม สี่
เออ
หกไป
ปูปูปูเอาไปเป็นไรกินของครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไปเอาใช่ไหมแม่
ก็รอแล้วเนี่ย
กราบขอบพระคุณเร็วๆสถายคลิป มานานแล้วนี่เนาะอ่านับ
อ่ะคนหนึ่งแล้ว
อันไหนช่วยยก
เออยกออกยกออก
ไว้
กันเกลาได้ย่าด้วยใช่ค่ะคุณแม่นับกันเกลาหนุนคุณยายไปแล้วหนุนคุณยายแกหิ้วไปแล้วหนุนของแกหนูหนูหนูของยายได้ค่ะ
เอามาให้หมดหนึ่ง
ได้ค่ะคุณแม่รวมกันเกลาด้วย
บัดนี้เอามาของแต่ยายบัดนี้เอา
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พาออนนะคะเมตตาแจกหญ้าอีกนะคะ บ้านละ 12 บาท 8 บ้านหน้าร้านนะคะขอบพระคุณคุณแม่พาออนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เอาเลยโอ้ก่อนเจ้าคุยกันอยู่เยอะคุยเออให้กูค่อยจะจานจานเรือเชียงสู้เลยกว่า
ปูปูของเรานะคะ ท่านไหนจะเอ็นดูปูนะคะ ท่านไหนจะแจกหญ้านะคะ เพิ่มนะคะ
ได้นะครับ
มาเด้อนะคะ
แวะมาได้นะครับ
ท่านไหนจะรับเพิ่มไหมคะ
ว่าชุดได้ชุดไหนมันก็มอนลูกว่าได้บ่อย
หกมัดให้เชือกไหนคะคุณแม่ให้ปู่หรือเปล่าจ้าแม่ สวัสดีนะคะ คุณแม่จ๋า
ครับ
ให้ปู่ใช่ไหมคะแม่
ตรงนี้ก็ได้เลยครับโยนให้กินเลย
โยนให้ปู่เลยก็ได้เนาะเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อน
มามาเอามากินกัน
ให้ปู่หกมัดจ้ากราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะโยนมาหกมัดคุณแม่ท่านชื่ออะไรนะลืมแล้วแอปเขียวแม่ชื่ออะไรอะ
มีโชคมีชัยนะครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ โยนมาหกมัด
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
<laughs> กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ สาธุบุญนะคะ แม่จ๋า สี่
ขอบคุณมากครับ
มาค่ะ ท่านไหนจะเพิ่มนะคะ หญ้ายังเหลือเยอะเลย เพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
จ้า เพิ่มเติมได้เลยจ้าคุณแม่จ้า
เพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้มีอยู่แปดบ้านนะคะ ฝากทันใจติงลี่ยายแหลวบุญชูด้วยเด้อ
และสัญญาได้ไหม
ร้องเพลงเร็ว จะได้ทิปเร็วๆ
ในวันที่ฉันนั้นลำบาก
แม่ไม่ลำบากหรอกนะคะ ยิ่งให้ก็ขอให้ยิ่งได้คืนเยอะๆ เลยนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ คุณพ่อด้วยนะคะ ป้าเอาสมุดมาหน่อยที่จะขอบคุณคุณแม่หลายๆ ท่านเลยที่เข้ามาตามเมื่อเช้า เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปด้วยนะ โทรศัพท์ถ่ายคลิปนะ โทรศัพท์ จะถ่ายคลิป มีคุณแม่ท่านไหนบ้างเมื่อเช้า
ไม่ได้อะไรเลย อาจารย์พี่
ไม่มีเลยค่ะ คุณแม่ปาวีนาบุญชูก็ไม่มีออเดอร์นะคะ ติงลี่ยายแหลวก็ไม่มี กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาอุ่นเอ็นดูนะคะ ป้อนหน้าร้านนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่ากันกลาวก็กลับไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พาออน คุณแม่ B2 คุณแม่เขมิกา คุณพ่อป๋าโกนะคะ คุณแม่ B2 คุณแม่หาตลิคุณแม่นฤมลนะคะ คุณแม่ตั้มนะคะ คุณแม่เซ สาธุบุญกับคุณแม่ทุกๆ ท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เจ้าฉลาดอย่างนี้
บุญชูติงลี่ยายแหลวนะคะ ยังไม่มีออเดอร์เลยนะคะ มาค่ะ คุณแม่ท่านไหนจะแจกเพิ่มนะคะ ร้องเพลงแล้วจ้าสมนึกเร็วๆ กี่โมงแล้วพวกเรา เดี๋ยวเที่ยงนะคะ เราไปส่งออเดอร์กัน